คุณสุประชัยฮะเดี๋ยวอัปเดตดูโผครม.เศรษฐาหนึ่งซึ่งก็ตรงนี้น่าจะเป็นโผที่นิ่งแล้วนะครับก็
ครับ อือฮึ
รอการทูลเกล้านะครับแล้วก็การถวายสัตย์นะฮะเพื่อให้ขั้นตอนเนี่ยมันครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วก็เป็นครม.ได้อย่างถูกต้อง
ครับ
ครบทุกประการนะแต่โผตรงนี้ต้องถือว่านิ่งแล้วก็มีไฮไลท์สำคัญที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
big name อย่างสมศักดิ์เทพสุทินก็จะไปดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีมีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มีคุณปราณปรีพหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและก็ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ถูกจับตามองหนึ่งชื่อ
ครับ
นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
อืม
อันนี้ก็ return นะ
return โอ้
return คมนาคมนะ
โอ้หายไปหลายปีนะหายไปหลายปีนะครับ
ตรงนี้น่าสนใจคุณสุภชัยฮะ
<laughs> ครับ
ถ้ายังจำกันได้สมัยคุณสุริยะซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นรักษาการอยู่ไหม
อืม เป็นรักษา
รัฐมนตรีอุตสาหกรรม
ลาออกแล้วเอาลาออกแล้ว
ลาออกไปแล้วขออภัยกราบขออภัยแต่ก่อนหน้านี้ที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
ลาออกแล้ว อ่า อ่าใช่
มีประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่อง
อือฮึ
มุมมอง
อือฮึ
และแนวคิดของท่านเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้า
EV EV นั่นเองเออ เออมีมุมมองใช่ไหม
มีมุมมอง
อ่า อ่า
และอาจจะเป็นมุมมองที่
ครับ
ไม่เป็นที่ถูกใจไม่เป็นที่พอใจ
ครับ
ของใครบางคน
อืม
ก็
ครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องดูนะฮะเพราะพอมานั่งเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย
เออ ครับ
มันก็จะมีความเกี่ยวข้องเอาถ้าเรื่องใหญ่ๆและเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนโยบายในการเปลี่ยน
อือฮึ ครับ
รถที่ให้บริการสาธารณะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
นะจากสันดาปไปเป็นไฟฟ้าเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ตรงนี้
ครับ
รัฐมนตรีใหม่ท่านจะมีแนวคิด
อืม
จะมีความเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไร
เออเออเออนะครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องจับตามองนะครับ
ครับ
จะมีคุณสุทินคลังแสงนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอันนี้ก็
อืม ครับ
มาไปไปแต่ท้ายที่สุด
อ่า อ่าก็
นะก็กลับมาครองโผ
ครับ
นะฮะในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมได้รัฐมนตรี DES นะครับจะเป็นคุณประเสริฐจันทละรวงทอง
อืม
มีรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล
อืม
จะมีในส่วนของ รัฐมนตรีมหาดไทยและรองนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรัฐมนตรีแรงงานก็จะเป็นคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ
ครับ
มีรัฐมนตรีอุดมศึกษาคุณสุภมาศอิสระภักดี
อ่า อ่าพี่
อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่น่าจับตามอง
อ่านะครับ
แล้วถ้าในส่วนอื่นๆนะฮะ
ครับอือหือ
<clears throat> เดี๋ยวไปดูโควต้าของพรรคพลังประชารัฐก่อน
อ่าฮะ
ผู้กองมนัสนะฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็จะเป็นรมว.เกษตรและสหกรณ์
ครับ
มีคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคจากรวมไทยสร้างชาติ
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ครับ
คุณพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมอันนี้ในส่วนของรทสช
อืม ครับ
มีคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชานะฮะก็จะไปดูพม
อ่า
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ครับ
โควต้าของพรรคประชาชาตินะฮะก็จะมี
อืม
<clears throat> ทางคุณทวีสอดส่องนะฮะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ครับ อืม
อันนี้ในส่วนของรมวนะ
รมว
รมชอื่นๆนะฮะชื่อที่เป็นไฮไลท์ก็อาจจะมีอย่าง
ครับ อืม
ทาง
ผมดู
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์อันนี้รัฐมนตรีช่วยคลัง
อ่า ครับ
มีนะฮะคุณ
คุณอันนี้ก็
กฤษดาจีนะวิจารณะอันนี้ก็รัฐมนตรีช่วยคลังเหมือนกัน
อ่า ใช่นะครับ
คุณอนุชานาคาสายอันนี้ก็ไปช่วยเกษตร
ครับอืมฮึ
ก็จะมีประมาณนี้แหละนะฮะมาอัปเดต
ครับ อ่าใช่ใช่แล้วก็จะมีที่ดูแล้วเราเห็นหน้าคุ้นๆตาในหน้าข่าวนะก็จะมีเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาอันนี้เห็นแนบไปกับคุณเศรษฐาในหลายๆงานเลยครับไม่ว่าจะไปที่ภูเก็ตแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนั่นเองนะครับ